สวัสดีปีใหม่ 2564 ค่ะ วันนี้เราจะมาไหว้พระกันนะคะ ที่วัดปากน้ำ
วัดแรกที่เรามาก็สิเป็นวัดปากน้ำภาษีเจริญเนาะค่ะเนาะ เข้ามาไหว้พระซึ่งผู้คนก็ ทยอยมากันหลายอยู่ ถึงสิเป็น ช่วงโควิด วัดที่สองก็สิเป็นวัด นาคปก ออกมาก็บ่ไกลจากวัดปากน้ำภาษีเจริญเท่าใด ต้องเข้าแถวเลยพี่น้อง เข้าแถวเพื่อที่เข้าไปไหว้พระประธานในโบสถ์ ผู้คนก็เห็นจั่งซี้ก็บ่ค่อยหลายปานใดดอก เพราะว่าโควิดบ่ค่อยมีผู้ใดออกมา ก็พอมีประปราย เบิ่งองค์พระ พระปางนาคปก สวยงาม เขามาไหว้พระกันจักคราว นี่ก็พระประธานในวัดนาคปก
วัดนี้เป็นวัดขุนจันทร์พี่น้อง อยู่บ่ไกล
ก็ออกมาจากวัดนาคปกก็สิเป็นวัดขุนจันทร์ นี่บริเวณภายนอกวัดขุนจันทร์ แต่ว่าเพิ่นบ่เปิดให้เข้าไปไหว้พระประธานเดะ ไหว้แต่องค์พระสมเด็จโตข้างนอก เบิ่งหน้าเกรงขามเนาะ แล้วเราก็มาไหว้ พระวัดยานนาวา ตีระฆังเอาฤกษ์เอาชัยจักหน่อยพี่น้อง เบิ่งแหน่ ปีใหม่แล้วเนาะ
อิมานิ มะยัง ภันเต สังฆทานานิ
แล้วก็ไปวัดไตรมิตร องค์พระทองคำวิสุทธิ์ทั้งองค์เนาะ วัดไตรมิตรวงเวียนโอเดียน เลยไป วัดโพ นี่วัดโพ งามนี่พี่น้องเบิ่ง บริเวณข้างนอกเนาะเบิ่ง งาม เดี๋ยวเราสิเข้าไปข้างในกัน สวยงามอีหลี เขามาไหว้องค์พระประธาน องค์พระนอน โอ้ พระพักตร์งดงาม หน้าผ่องใสเป็นสีทองอร่ามเลยพี่น้อง งามอีหลีเบิ่งแหน่ พระนอน ที่ใหญ่ที่สุดเนาะ วัดโพธาเตียน เฮ็ดบุญหยอดเหรียญจักคราวจักหน่อยก่อนพี่น้อง ปีใหม่แล้ว แล้วเราก็ข้ามเรือมาอีกฝั่งหนึ่งเนาะเป็นวัดอรุณ สัญลักษณ์วัดอรุณเนาะ ยักษ์ชื่อหยัง <laughs> จำบ่ได้ทางเข้าวัดอรุณทางเข้าโบสถ์ มาฝั่งทางนี้ก็บ่ได้ย่างไปทางอันพระปรางดอก เดี๋ยวเข้าไปไหว้พระประธานข้างในกัน ข้างในโบสถ์ของวัดอรุณอีกฝั่งหนึ่ง สวยงาม ลงเรือนั่งไปวัดกัลยากัน ถึงวัดกัลยาแล้วพี่น้อง นั่งเรือ30 บาทพี่น้อง วัดอรุณ วัดกัลยา แล้วเขาก็จิไปส่งให้วัดระฆัง ขึ้นมาไหว้พระวัดกัลยาจะคราวหนึ่ง นี่พระองค์ประธานในโบสถ์วัดกัลยา วัดกัลยาณมิตรพี่น้อง เสร็จแล้วเรือก็พามาส่งวัดระฆัง มีสมเด็จโต วัดระฆัง ผู้คนก็จิมาไหว้พระกัน ขอพรปีใหม่เนาะ เสี่ยงเซียมซีกัน เป็นสิริมงคล นี่องค์พระประธานในวัดระฆัง
ค่ะ อันนี้ก็วัดระฆังเนาะค่ะ ขอบคุณที่ติดตาม นี่ก็ไหว้พระ9วัดต้อนรับปีใหม่ 2564เนาะค่ะเนาะ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีค่ะ